สวัสดีครับผมบิดสันแน็คนะครับวันนี้จะพากูสมัคร เดินเก็บขวด EP 214 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4โมง ครึ่งแล้วนะครับ4โมงครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยืนที่บริเวณ ป้ายตรงนี้นะครับ ป้ายขายที่ดินตรงนี้นะ สวัสดีตอน4โมงเย็นนะครับ ผมเดินมาเจอขวดหนึ่งใบนะครับ เป็นขวด แก้วเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้จะพาสไปเดินเก็บขวด EP 214 นะครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอขวด M100 นะครับ50นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ว่างนะครับในการที่จะหา คลิปมาให้ชมได้ดูก็ ทีละเล็กทีละน้อย ว่ากันไปก่อน สวัสดีตอน4โมงเย็นนะครับ นี่ตอนนี้มันก็ได้แบบยังไม่เยอะนะครับได้นิดเดียว จะพาชมเดิน ตามถนนตรงนี้ไปนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ4โมง 4โมงครึ่งแล้วนะครับ นี่สม4โมงครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเรารีบ เดินหากันดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดก่อน ยังไม่เข้า5โมงนะครับ ดูนะครับ ชาวกรเริ่มไถนาหว่านข้าวแล้วนะครับผม
เก้าวเผชิญเดินดงน้ำตา สอบรักไม่ผ่านตกซ้ำ
เพลงฟังด้วยนะครับ
ติดรอเรื่อยมา ได้กอดแล้วเขาก็ ลา ฝากหยดน้ำตาเต็มห้อง
เราจะเดินไปเรื่อยๆกันนะครับ ช่วงนี้ประชากรก็เริ่ม ไถนาหว่านข้าวแล้วนะครับ เข้าสู่เดือน6แล้วนะครับ สวัสดีตอน4โมงเย็นนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาสมาเดินเก็บขวด EP 214 เดินมาเจอกระป๋องหนึ่งใบนะครับกระป๋อง นะครับสม นี่กระป๋องโคกนะ นี่นะครับหนึ่งใบ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ก็เดือน6เข้าสู่เดือน6ไปเรียบร้อยนะครับ สากลก็เริ่มไถนาหว่านข้าวนะครับ สังเกตว่ามีการ เผาที่ดินนะครับเผานา นะครับ มีการเผาไร่เผานา วันนี้คนเขาไม่ให้เผาแล้วนะครับผิดกฎหมายนะครับ ก็มี นายอำเภอนะครับ แจ้งมานะครับ เขาบอกว่าไม่ให้เผา ไร่นา นะครับ ก็จะมี เห็นว่ามีหลาย พื้นที่อยู่นะที่เขามีการเผานา นะครับ เผาที่เล็กที่น้อยๆนะครับ เขาให้เผาได้แล้วนะครับดู สายสนเราบอกไม่ฟังเลยนะครับไม่เอาหูฟังเลย นะครับ วันนี้ผมจะถ่ายประมาณ3 EP เลย3 EP เลย ไถนานะครับ บรรยากาศ หลังฝนตกนะครับบรรยากาศหลังฝนตกก็ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ขี้เหล็กก็มีดอกอยู่ เราจะพาสมเดินไม่ถึงนู่นหรอกสม เลี้ยวตรงนี้นะผมเดินอ้อมเฉยๆนะ เพราะว่ามันค่ำเราเดินไม่เป๊กไม่ต้องเดินไกลหรอก นะครับ เขากำลังมีการไถนาอยู่สม อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ติดงานนิดหนึ่งนะครับก็ลงไปทำ นะครับงานก่อสร้างนะครับ ต่อไปผมก็จะเป็นสร้างแล้วนะครับเป็นสร้างบ้านนะ เปลี่ยนอาชีพใหม่บ้างนะสมอุ้ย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 สม โอ้ย ไม่ระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวมาเจอขวดหนึ่งใบ ขวดแก้วนะครับแต่เดี๋ยวมาดูแบบ เปื้อนๆนิดหนึ่งนะ นี่เวลาลงแล้วก็ระมัดระวังนะสม อันตราย นะครับ ผมก็เคย ตกนานิดหนึ่งนะผมเคยตกนาอยู่ ตอนนั้นขาเคล็ดเลย แต่ว่าเดินได้สมเดินได้นะ มันไม่ได้ตกแบบอันนั้นนะ ดูสภาพใบไม้สมไม้อยู่ขานะมันแบบ แห้งสมมันแห้งเลยนะ อันนี้มันโดนเผานะมันเลยมันแห้งนะสม เดี๋ยวมาเจอขวดนะครับแล้วก็เดินมาเจอ เตาด้วยนะครับด้านหน้านะ เตา ขวดหนึ่งใบนะครับ ผมไม่ได้ ออกมาเก็บขวดหลายวันนะสม เดี๋ยววันนี้มาเดินเก็บกันบ้าง เดี๋ยวมาเจอเตา มันจะเป็นคนเอามาไว้เอ็มไหมนะ เราเริ่มไปเจอเตาเราสามารถที่จะใส่แบบ เหล็กของมันขายได้นะสม เหล็กของมันขายได้นะครับ จะเป็นเด็กด้านใน เราก็เหยียบนะต้องเหยียบนะ ใส่เท้าเหยียบก็ได้ แล้วมันแบนนะ นี่ มันจะเป็นสังกะสีมันสังกะสีเลย สมเหยียบให้แบนแล้วก็ ระมัดระวังนะครับ อันนี้ขายได้นะเวลาใครไปเดินไปเจอก็สามารถที่จะเก็บขายได้ มันเป็นคล้ายๆสังกะสีเลยนะครับ อันนี้เอารวมกับ ขวด เลยนะสม ตอนนี้ไล่เริ่มจะเยอะนะ แป๊บเดียวเอง นะครับไป ผมไม่ได้เดินไปตรงนะครับเดินจะเลี้ยวนะครับ ไม้นะครับระมัดระวังเวลาเดินไป นี่ระมัดระวังว่าอาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้ นี่เป็นขี้เถ้า ของมันนะ เราฟันได้ ถ้าคนเตือนไม่ฟังเลย นะครับเขาไม่ให้เผานาผิดกฎหมาย ที่จะถึงว่าได้นะผม โอเคแล้วผมจะเลี้ยวกัน ผมไม่ได้เดินไปตรงเลย ตรงนี้มีขวดหนึ่งใบนะตรงนี้ แต่ผมไม่อยากเดินไปแล้วเดี๋ยววันหลังก่อน นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวก ผลของ สะเดานะผักสะเดา ผลของต้นสะเดา หล่นลงพื้นเต็มเลยมันเน่านะผลเน่าๆนะ ช่วงนี้คุณสงสัย มาเยอะนะสมว่าอยากให้ผม ถ่ายคลิปการกินบ้างนะครับ คลิปการกินก็ผมไม่ได้ถ่ายในช่วงนี้ก็โหหลาย น่าจะผ่านมาหลายอาทิตย์แล้ว ว่าจะพาสมไปเก็บบ้านน้องผำอยู่ เพราะว่าคืนนี้เขาน่าจะมีหมอลำ บ้านผำนะ ผมก็จะพารถไปคืนนี้นะไม่ต้องดีกว่า ลำบาก มันมืดนะตรงนี้ไม่จะมืดนะ แต่ก่อนมันมืดนะเดี๋ยวนี้สามารถที่จะ มองเห็นได้ชัดแล้วนะสม ไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนนี่เบิร์นตามไม่มืดเลยนะ ขนาดมีไฟยังกลัวเหมือนเดิมนะ ยังไม่กล้าใช้เส้นทางนี้เลย ผมเดินมาเจอดอกหญ้านะสมดอกหญ้า อะไรไม่รู้สมเยอะมากเลยตรงนี้สม กำลังเป็นต้นเลย กำลังเป็นดอกเลยนี่ ต้นมันคล้ายๆแบบต้นข้าวมากเลย นะครับ อันนี้เป็นต้นหยอกหญ้านะ ไม่รู้ว่าหยอกหญ้าชนิดไหน ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันมา ไป เดี๋ยวคลิปการกินนะสำเร็วๆนี้นะเจอกัน เดือนนี้ก็ เดือนพฤษภานะครับ เดือนพฤษภาวันนี้วันที่ 5นะวันที่5เมื่อวันที่4นะวันที่5วันนี้ มะม่วงหัวแมงวัน มะม่วงหัวแมงวันนะครับตรงนี้ก็ ไม่มีแล้ว ก่อนนั้นมีอยู่ อะไรวะ <coughs> แล้วพาผมไปดูหมอลำก่อน ผมทำอยู่ ไปเจอกระป๋องนะครับกระป๋อง นี่ ป๋องหนึ่งใบ โอเคตอนนี้ก็ได้เริ่มจะเยอะแล้วนะครับผม เป็นคอยสันเขียวก็ ไม่ได้เข้าไปนะครับไม่ได้เข้าไปหลายวันแล้วครับ ไม่ใช่หลายอาทิตย์นะหลายวันแล้วนะครับผมไม่ได้เข้าไป ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับตอนนั้นผมเข้าไปอยู่ นะครับพอไป หาผลไม้นะครับ เดี๋ยวพาชมเดินดูตรงนี้กันก่อน ผมจะกลับนะ ผมเดินอ้อมเฉยๆนะผมเดินไปเดินมา ไหนวะ นี่มันแสเลยนะผมเดินมา ดู แสเลย แสเลย ผมเสียดายโอ่งตัวนี้มากเลย ใช้งานอยู่ปะ มั้งสม โอ้หนูว่ามีน้ำนะไม่แต่ก่อนมีมันมีน้ำเลยทุกคน น่าจะระบายออกหรือเปล่า นี่เป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียวนะ นี่ สามารถที่จะ ปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ เอาไปปั้นเป็นอะไรก็ได้ผู้ชม คล้ายดินน้ำมันเลย คล้ายดินน้ำมันเลยแต่ว่าก็ ดินเหนียว นะครับ ดูของอีสานเขียว อันนี้ก็ขุดใหม่ น่าจะเก็บน้ำไปเยอะสม ไม่เหมือนครั้งก่อนก่อนนี่โคตรต่ำเลย นะครับมีหมวกด้วยด้านล่างนะ แล้วก็ล้อเหล็กอีกด้านล่างนะ นี่ซ้ำ ก็มีอยู่ซ้ำ ก็มีให้ดูอยู่ นะครับ ดินเหนียวเนี่ยหาไม่ยากตรงคลองอีสานเขียวเยอะมากเลย ผลข่อยช่วงนี้ก็น่าจะหมดฤดูมันแล้วแหละ ตรงนี้ต้นส้มปล่อยเยอะมากส้ม ต้นส้มปล่อยนะ ต้นแบบนี้ แมงคามมันจะชอบมาอยู่มากเลยต้นส้มปล่อยนะครับ อย่างนี้นะ ต้นส้มปล่อยเริ่มจะ ต้นมันเริ่มจะใหญ่นะเนี่ย โอเคนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะกันอยากให้ผมทำคลิปการกิน เจอกันนะครับเจอกัน นะครับอีกไม่นาน เร็วๆนี้สมเจอกันนะ เหมือนต้นอะไรไม่รู้นะ ขึ้นมาดู ผมนึกว่าต้นมันนะแต่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ใบของมันเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะ ลูกต้นอะไรวะ คลิปสมบรรยากาศช่วงนี้ผมก็กลับมาแล้ว ประมาณช่วงเปิดเทอมผมจะถ่ายอีกนะครับตอนนี้มียอดวิว คนชมเยอะมากเลย เกือบพันนะ เข้าหลักร้อย โอเคนะเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ได้พาสมาเก็บขวด EP 114 กันนะครับ โอ้ไม่ใช่214นะที่ผิด พีนี้214นะไม่ใช่114ขอโทษขอไปด้วย ไม่ใช่ตอนนี้ผมพูดว่า114หรือเปล่า บ๊ายบายสม